คำเตือน ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันกับอดัมเองอีกเช่นเคยนะ วันนี้อดัมก็จะมาซื้ออ่าไม่ใช่หนังสือชั้นบนนั่นแน่นอนนะ เพราะลุงไม่น่าขายให้อดัมเนี่ยถูกไหมลุง <laughs> อดัมมาซื้อเป๊ปซี่น้องๆ แต่ว่ามันไม่มีวะมันมีแต่โคล่าเนี่ย แล้วก็ขวดเขียวๆสไปซ์โอ้โหไอ้นั่นน้ำส้มหรือเปล่า แต่ว่านะน้องๆมันมีไซส์กระป๋องใช่ไหมแล้วก็เป็นขวด ไอ้ขวดเนี่ยมันออกกินได้ทั้งหมู่บ้านเลยไม่ได้แดกเข้าไปนี่จะกลายเป็นเบาหวานหรือเปล่าครับผมโอ้โห กะให้อดัมหนักร้อยโลเลยตีเงี้ยเฮ้ย ไม่ได้เกียร์ดำหรอกครับผมอ๋อสีฟ้าอันนี้ใช่หรือเปล่าอ่า อันนี้มันคืออะไรอะทรายบดหรือเปล่าโอ้โหแม่งเอ้ย มันไม่บดอะน้องๆดิมันไม่ปั่นเนี่ยเครื่องเสียแล้วโห แต่อันนี้ปั่นอยู่นะครับเป็นน้ำกล้วยกับน้ำส้มนะอ๋อน้ำสีฟ้านี่ไม่ปั่นแล้วนะครับผม เฮ้ยเบื่อจริงๆอยากกินเป๊ปซี่จะเอาโคล่าอยากกินโคล่าจะเอาสไปซ์ ตอนนี้อดัมไปซื้อของนะน้องๆอยู่ที่ปั๊มนะอดัมจอดรถคันใหม่ของอดัมไว้น้องๆอาจจะเห็นแล้วเนี่ยเขียวๆนะน้องๆไม่ใช่ต้นไม้นะแต่ว่ารถของอดัมเป็นสีเขียวเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเออ เงาอะไรอะ เงาอะไรเฮ้ยคือไปโด เดี๋ยวนี้ อะไรวะเนี่ยรักคุณเท่าฟ้า โอ้แต่หมาก็ขึ้นได้ <laughs> โอ้ยพูดถึงรถต่อเนี่ยน้องๆนี่รถคอดำนี่เขียวปีเขียวมะนาวเลยนะน้องๆบอกเลยว่าคันนี้นี่ครับยาริสผมโอ้ยของเก่ง เอ้ยใช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับน้องๆจำชื่อรถไม่ได้แต่เป็นโตโยต้าแน่นอนน้องๆอาจจะเคยเห็นนะเออ นี่ เอ้ยคงจิกจัดยาริส จี อาร์ นะน้องๆบอกเลยแต่งสเกิร์ตมาแล้วโคตรเท่ เฟี้ยวฟ้าวจัดเลย ก็แบบว่ารถทรงฮิตวัยรุ่นติดเทรนนะน้องถ้าน้องเป็นวัยรุ่นเทรนดีน้องๆก็น่าจะรู้จักนะครับผม น่า ว่าตอนนี้เดี๋ยวดำต้องไปแล้วนะครับผมพอดีว่าปวดที่นะปั๊มนี่มันไม่มีห้องน้ำนะครับน้องๆเดี๋ยวดำจะไปเติบเติบถอยหลังถอยหลังอ่ะเอ้า เอ้า อะไรกันครับเนี่ย ไอ้แก๊งรถหรูนี่มันมาทำอะไรตรงนี้โอ้โห และเฟอร์รารี่คันนี้นี่ไม่ถอยให้ดำเหรอ มันยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองเข็นดูดิเฮ้ยโอ้โหไม่ได้แต่รถแม่งแพงไปแตะโดนถ้าไปแตะโดนดีมันจะเรียกเงินเป็นแสนเป็นล้านแน่เลยนะน้องอย่างน้อยก็ยี่สิบสี่ล้านปลายๆแหละดำว่าโอ้โหงั้นเข็นคันนี้ก็ได้เดี๋ยวนะคันนี้อะไรอ่ะโอ้ยคันนี้เป็น จี ที อาร์ โอ้โห อาร์ สาม สี่ บัตรซบคันนี้ก็เป็นล้านเหมือนกันนะน้องๆรถรับนี่สี่แสนเองโอ้โห คันนี้เนี่ยซื้อรถดับได้ตั้งหลายคันนะครับผมเอาไปว่าถ้าทำทำอย่างนี้แล้วก็ ถีบแม่งเลยอย่าบาทาไปหนึ่งทีโอ้โหอ๋อแต่คันขาวไม่เกี่ยวนี่ว่าไอ้คันแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพวกมันหันนั่นไม่มีใครสนใจอาจจะฮึบจะฮึบโมเดดูกดเต้นเอาดิทุบเลยหืมย่ำเป็นรอยเท้าน้องๆเห็นปะโอ้โหบอกเลยเฟอร์รี่ยุบ <laughs> เฟอร์รารี่ยุบ เฮ้ยเดี๋ยวไปคุยกับมันซะหน่อยตอนนี้เนี่ยข้าศึกได้บุกที่ตูดอดัมของของ มาใกล้จะถึงปากอุโมงค์แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ต้องไปคุยก่อนนะหืมโอ้โหแล้วดูมันมันแดนกันโอ้โหมีโคโยตี้เลยน้องโอ้แจ่มเลยแจ่มเลยน้องหัวแดงหืมอ๋อแจ๋งแจ๋งแจ๋งแต่ว่าเอา ไอเวนนี่ใคร <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเขามีเอ่อเอ่อผู้ชายแล้วเหรอ ฮะเอาชอบอย่างนี้เหรอลูกพี่ โอ้ ก็โอเคนะรสนิยมเอ่อก็หลากหลายแล้วกันเอาเป็นว่าเออ เดี๋ยวไปคุยกันอืมรัตบีออกเลยนะไอหัวทองมึงเอาทองมาแปะที่หัวทองกระเปลวใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมันน่าจะเป็นพวกนี้นะครับหัวหน้าของไอ้แก๊งรถซิ่งพวกนี้นะน้องๆเออโอ้เออไอ้นั่น กระจังหน้ามันหายไปไหนวะ <laughs> เอาไปช่างแม่งไอ้ลูกพี่ เนี่ยมาขวางรถผมเนี่ยรถลูกพี่อ่ะสีแดงอ่ะคานาน่าคานาน่าเฟอร์รี่อ่ะช่วยไปเอาออกให้ผมหน่อยเด้โอ้โห ไม่งั้นเนี่ยผมขี้แตกแน่นอนเลยเร็วๆ
อะไรไม่อยากคุยกับคนจนเว้ย คนจนไปไกลๆนะแบกเอ้ยถ้าอยากจะมีคำแบบว่าคำพูดอะสามารถพูดได้กับพี่นะนะน้อง น้องจะต้องแบบว่ามีอะไรที่ทำให้พี่อยากจะก้มตัวลงไปคุยกับน้องที่ล่างมะม่วงอะเอ้ยหรือว่ารถกระป๋องของเองเนี่ยมันจะสามารถแซงรถของพี่ได้หรือเปล่า ถ้าแซงได้แล้วก็เอาเดี๋ยวพี่เลื่อนให้ก็ได้
เฮ้ยเบื่อพวกมีตังว่ะแม่ง อะไรอะไรก็เหยียดคนจนโอ้โห รถมึงเนี่ยเดี๋ยวระเบิดไปก็เป็นเศษเหล็กเหมือนกันนั่นแหละ ทุบแม่งเลยโอ้โหแค่กับกูก็ได้มาเดี๋ยวกูจัดให้ทั้งหนึ่งบทเพลงมาเลย วอร์มเครื่องรอแวน ดิฟมามาไอเวนเดี๋ยวไปเจอกันสนามแข่งเลยน้อง ก็มาแล้วน้องเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยดำจะสั่งสอนไอ้พวกคนรวยไม่มีสมองสักหน่อยนะครับน้องๆมันมากันกี่คันวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าขี้เกียจรับแล้วไม่นับไม่เป็นละ สิบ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 หนึ่งสิบสองเออประมาณนี้ไป เดี๋ยวดำขออยู่ข้างหน้ากันนะครับมาแล้วก็ตั้งท่าสามสอง หนึ่งสตาร์ทรถอืมเอาเฮ้ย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 จะเบียดดิโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอือหือยังไงยังไงของมันยังไงของมันกูกลายเป็นลูกขนุนเลยโอ้โหกิ้งโอ้โหโอ้โหมึงชนกูขนาดนี้ไอเวนนี่รถปั๊มหรือเปล่านี่รถแข่งเว้ยไม่ใช่รถปั๊มโอ้โหต้องเร่งแล้วน้องมาไปกับพร้อมพร้อมกับยาดิขอดำอือหือ โอ้โหทอลั่นลั่นทอลั่นเบียดเอาแม่งเลยโอ้โหอ่ะ โอ้โหน้องๆไม่ไหวไม่ไหวแย่แย่แย่ไอ้พวกนี้มันแข่งรถแบบนี้นะครับมันจะให้ลูกพี่มันเนี่ยได้ที่หนึ่งนะครับผมมันจะทำทุกวิถีทางอดัมก็ทำทุกวิถีทางเหมือนกันโอ้มาดิโอ้ยกูจะแย่กูจะแย่แล้วน้องช่วยกันกดถูกใจหน่อยเร่งความเร็วของรถอดัมนะครับถ้ากดถูกใจเยอะๆเดี๋ยวรถมันจะแรงขึ้นนะน้องๆเข้าใจไหมไป ไปไปน้องๆเฮ้ยเฮ้ยจักรยานกระโดดหรือเปล่าเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนเหมือนจักรยานมันมันกระเด้งนะน้องๆใช่ไหมอืมมาแล้วกูมาแล้วบอกเลยโอ้โห ไอ้รถสีเขียวข้างหน้าก๊อปกูใช่ไหมหรือว่าทำมาร้านเดียวกันโอเคให้อภัยอืมอืมอืมเออไปเบียดกันดีโอ้โหไปเกียร์ดำหรอกครับเอ้ยโอ้โห มันชนอะไรวะน่ะดังปังเลยอืมอืมก็มาดิครับก็มาดิครับเลี้ยวเลี้ยววงนอกด้วยวะโอ้โหดิฟดิฟดิฟ แม่งชนกูอีกแล้วไอเวนเกี่ยวหัวเอาดิเอาดิเบียดเบียดเออเบียดด้างเบียดบ้างเบียดได้คนเดียวเหรอเอาคนเดียวเหรอโอ้โห มาดิครับโอ้โหต้องเร่งแล้วน้องรถแม่งแรงจัดจัดเลยพวกนั้นอ่ะไปทางลัดเลยครับผมจังหวะนี้อืมอ๋อกูไม่ต้องเลี้ยวบอกเลยไปน้องเมื่อกี้เห็นไวๆหลังไวๆติดในตันเลยทางตรงอย่างนี้มาแล้วอดัมมาแล้วบอกเลยวุบโอ้โหไม่ได้กินครับผมอืม แหวนอีกนิดอีกนิดโอ้โหแล้วรถรถแม่งโคตรเก่าเลยแล้วทำไมมันแรงขนาดนั้นวะน้องๆอืมโอ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยไปผิดทางไปผิดทางอืมเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนอืมไปในตาร์ทเพื่อเร่งความเร็วโอ้โหนั่นไงซีวิกไม่มีกระจังหน้าน้องๆมันไปแอบเปลี่ยนสีมาเมื่อไหร่วะเมื่อกี้มันยังสีขาวอยู่เลยตอนนี้ไปแล้วไปแล้วอืมก็มาดิครับ อา สามสิบสี่ อา สามสิบสี่ จะเอาเออจะเอาเออก็มาดิครับผมฮาฟู อืม เหยียบเหยียบอดัมเหยียบโอ้โหตีคู่มาติดในตัดเพื่อเร่งแซงอือหือโอ้โอ้โอ้ยังพยุงรถไว้ได้โอ้โหเอาเลี้ยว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  แม่งเอ้ยกูเลี้ยวกูเลี้ยวกูเลี้ยวโอ้โหวินาศสัตโลจริงๆเลยเชียวอืมโอ้โหเฮ้ยแม่งเอ้ยไอ้พวกนั้นมันเข้าไปเร็วน้องแม่งเอ้ยแม่งโคตรแรงเลยพวกแรมไอ้โฟร์รี่อ่ะโอ้ โคตรแย่แบบอ้าวกูโทษอะไรอีกวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราเราจะต้องตามมันไปให้ทันนะครับน้องๆแปลว่ารถเราเนี่ยยังแรงไม่พอนะครับผมต้อง อือหือ อือหือ มา อย่างน้อยกูทัน อย่างน้อยกูทัน อืมทันอยู่นะครับน้องๆโอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะครับผม จะเอา <laughs> รถเราเนี่ยโมมาหนึ่งหมื่นม้าแล้วนะน้องๆแต่ว่าเฟอร์รี่มันก็นะครับแรงม้าเป็นแสนเลยหรือเปล่า <laughs> ไอเวนแต่รถเราก็เจ๋งนะครับน้องๆเดี๋ยวอาจจะต้องไปแต่งเพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะครับผมเมื่อกี้โดนลูกพี่มันสั่งปฏิบัติการล้มช้างไงน้องๆอดัมก็เลยโดนชนยับเลยอ่ะโอ้โห น้องๆเนี่ยอยากให้อดัมเนี่ยไปแข่งแก้มือนะครับผมแต่เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะไปแข่งกันที่สนามเลยนะน้องๆสนามแบบสนามจริงๆอ่ะเออให้ให้น้องๆช่วยกันคอมเมนต์มาเลยนะครับผมแล้วก็กดถูกใจด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเออแล้วกดติดตามนะอืมอันนี้สำคัญ <laughs> จะได้เป็นกำลังใจให้อดัมนะครับผมวันนี้เนี่ยอดัมขอไปแต่งรถเพิ่มก่อนเอาไปนว่าอยากได้สีอะไรพิมพ์มานะน้องๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจู้
Up in the back, mate. Let's do this.